เบื่อแล้วพี่น้องเลยมืออ่ช่วงจะไปงัวตายแท้คือเวกินเองบ่บ่นะโอ้ยอเป็นบ่ได้เยได้จับมาก็ะเาจะเรียงไปงัวรอดเนาะองวาก็จะของวาที่นล่บ่ได้พี่น้องเจอสรแล้วเรากันลุดจนเนาะว่าที่กัด้้นอ่ะมากบ่อย่งเช่ยกันลูกช่าอยู่บานี้

จอดไปในจอดรถมนโอ้ยจอดรถทบ้นข้าเมืองแมาหลังงูกระดับบ้านได้ได้ก็ได้จอดบ้านเลษจอดบ้านเ้ว่จอดรถแต่บ่าพีดดอกเบิ้ลรถกิดเออไมเบิ้ลกาบิ้เบ้มันชินตกนี่ไปเบิ้ลมาเบิ้นมันคาปุ๋ย ด้วยเจ้ากันได้ไม่ไ้เอาไปกนใจเจ้าดีวันทาไม่ฮะดูรม่านน่ทำ่บมานเป็น่นัวกระทความรู้จักไปเลยบ้านว่า้อยู่เดียวนจะเอมัดวานเน่้องใจดีนะี่เรานมันเอ๊ะผ่าไหมผ่านได้ถ้าอยู่คนเดียววันมาเอ้อย่คียวมราช่วยเ้า่ไมเอ่อต่นมาตะนแม่ ่อรจะเอาลูกชัยไหมอันน้ยอมเลยนี่ตอคเราสักพอดีผมอนนึ่งด้อำตมสิดตันเือนน่เกือขึ้นนอแม่นต้มได้บเลยอเกือบเเกือขึ้นเนี่ยเอาเอาไว้ตำใช้ก้แมนแมนเป็นตำกล้ยเออเอาไว้แมนนแมนตำกล้ยน กทำทีกล้วยแล้วมันมไปอยู่นั่ล้วก็มยไทยโาอยู่อได้วเนาะไลไมยงไม่ยอม้องไอ้้าเขาต้องลาย่ลายครับใช่นเองนั่งมลม้เนาะ่ไม่าจะลุ้งแล้วไม่ร้องบอกอะไร่อกอไนะบอกอไรบอกว่าได้อยู่มามยมามาเฮ็ดก่

ก็มาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเออพออยู่นี่แหละสาเหตุมันกบ่ได้คนน่ะเอาสบายดีบ่พี่น้องกว่านะเนาะ่เนาะเออกดปิดมาแล้วสิโยเนาะหมู่2 3เลยันกันแน่ล คนมนมันนุ่่นเกินข้าวกินน้เไม่คเล่มเอขึ้นเยแม่ม่ิไตำท่กล้วยตำท่กล้วยบ่นได้ได้เยมเขขึ้นบ่ได้เลยเนี่นิ่มโอ้แม่เนียนบ่มะเขอขึ้นครบไิ้นเนียนบ่เนี่ยนะเนียนได้มกินต้นสิ้นบ่ กับจีบป้วยก็ได้ลุงเอ้ยข้าวขว่ก็ชื่อม่ายนะโดยมันไม่ได้แซ่บเลยเนี่ยเหมือนี่ฮะมัแซ่บไม่ขึ้นมัแซ่บเกินบันไม่ได้ต้องเนียนชิ่นมันนี่มัไว้ไว้มันต้มเกลือขาวนี่บ่เกลือขาวนี่กนี่เกลือนี่แซ่บนี่มัเกลือนี่แซ่บได้ยุ่งมันครงคับนี่พักเข้าเนาะโอ้ตู้เย็นบ่มี่หลดไม่ตู้เย็นอือมันหลดละทีมันหลดทำไ้ตู้เย็นสักเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวอันว่ารวมตัวกันเบิดแลละคอยสิพูดคุยเรื่องบ้านให้เต็มระบบเด้อ จังว่านี่แหละเนาะประุมนะมันนี่มันต้องเป็นตนแรนแรงบ่ตอนนี้บวครบเลยเนาะไปเวียดไป้ทางอาจารย์ก็ออกไปเลยบ่ว่าบุญสละวันกับบุญสละวันกัไปเลยเพราะว่า อันยังเจ้าของเฮือนเพิ่นรอคำตอบอยู่แน่หนิเนอะรอคำตอบอยู่แน่หนิพ่อเอ้ยเราบอกว่าคันว่ามีอย่างไร้เพื่อนคุยเพื่อยเด้อหรอวะเดี๋ยวบางคนพี่น้องไปเจ๊บางคนมีแต่ว่าบอกแล้วก่อนเนาะมัอนี่บอกหลังไม่ก่อนถ้าถ้าผู้ใดอันว่าพ่อกระตุกกระพุกกระไรนะมาบวชกระพุกใส่เครื่องใส่ของนี่นะซื้อมาในเจ้าพี่น้องเยอะมากกินยังไงเก็บเกี๊ยบไอ้ทะเลกระพุกกระไรไอ้กระพุกกระต๊อกขนมนะ แต่ว่าเเอามาใส่เต็นเขาอย่เนี่แต่ว่ามื่อนี่นะเขาต้องไปหานี่เหย่น้ำน้ำตุ้งใยหลับได้เลยเขาเห็ดกินได้ต้องเอาจากหกตุ้กาะมันก็จะเป็นตุ้กสิบพันที่มาแล้วเขาก็ตุ้กเปลี่ยนเอาเนาะแปลว่าให้เพิ่นมาวางไว้เนาะตุ้กน้ำเพิ่น

พวกจะเป็นัวตายแท้คือเวทกินเองบ่บ่หน้โอ้ยอันนว่าเรื่อื่นจมากเว่าจะเป็ัวรอดเนาองวักรจะของวักัน่ล้วบากพี่ต้องเ้ตเ็แล้วล่าตัดไรอนเนาะของวัพิกัเที่เเลายเทาวเออมือมือมือสามเท้อเนาะเออได้แ่ได้เพี่อได้แบบนี้นะค่อยๆจเทียงกันแท้เลยอสาแคนมือวันเท้าเลย

คยว่าพาอาจารย์มันนี่แล้วบอกโมนต้แล้วบอกกเจ้าจะพาคอยว่าอีกเตือเด้อนี้เ้อะเออเจ้าจะพาคยว่าเนออเออเจ้าอย่าจะพาคยว่าอีกเตือเด้อัจัร์เอ้เออผมเหมือนพาอาจารย์ได้่ระสะคนยังบุรด้ บอสเต้นเก่าเคยว่าเราเคยคืดเห็นน้ำปลาจันนะเออสบายดีพี่น้องเนี่สบายดีเออเอาเอายังไงไปยังไงไปส่งนมมามกินไปส่งนมไปส่งนมลูกกับเจ้าลูกไปเลยมันเลยแม่น้องแม่น้องวายเออไปส่งนมน้องดีลูกลูกเจ้าได้จ้ะูไปชมครับเมื่อส่งวันนี้แล้วเมื่อส่งวันนี้บ่ส เออเอาเมื่อเปียบ่โดยกับแล้วคือวาจักมือเนาะครึ่งเดือนนั่นจากบ่บมาวันที่สิต้อเป็นเมื่อเชีดยมือว่า่เอากเทียมลงปกติเทียชกย่งปน่นันปนสิ้นปนสิ้นปนซินเจ้านี่ยตั้จีบพริกตัวนั้นตัวนี้บใช่งขี้หอมเขุ้กยมบอบบ่บบ่บ่หัวพักบัวเนาะ หัวบัวหมูมีับอันนีก็ลายเนาะแกงเขียดน้อยครับพิบมกพี่เ้าเลยเอาพี่แกงเหรอพี่เ้าพี่ที่เปล่าเป่าเครื่องครัวเ้ากะโบเป็นระเบียบระเบียบเ้อพี่น้องเพราะว่ามันยังกะบมมีวันวหเนาะจักิีหวใพี่น้องเลยเฮ้ยมูบเอาผ้าเขาไปช่วยบ่เฮ้ยอันบอว่าผ้าเฮานี่ย เอาผ้าอยางลองมึง่นีหนองป้า่ยสากตุ้ต่อาเนี่ยวันทากหูแล้วเนีปเน่ยวนเนียนี่ได้คอยสิไปตัดสากใหม่รถยังบอรถนะยังอยู่บนยังยเบิงิเปตัดสากก็สักปะตัดสากไหมเพราะได้มาจอบนน้ำเนเพราะว่าได้เห็ดแบบเอาใหญ่ๆหญเล็ดไม่ชาเข่ข่าวไ่ร้รหอตัดสากตัดฮ้

นี่เนาะฉากบ่คือใบฉา,ากเนาะีาิญญาณเนาะ,อะโอ้เข่าอยูได้เลยอว้าวเฮ้ยโอ้ยอันนี้จะเป็นของเวียดเวียดเอ้ยเวียดข่อยอุตสาห์ไปชิลองผ้านี่แต่บาอยู่น้ำมูหลายคอนอือตายคักแบบนี้

เห็นแม่กระาบเลยนีมมาลยยืมแม่มยอะว่ดก right ็ไ okay. ม่กรลาบวัดไม่ไพ่ใน่ยอ่ตรงนี้เมเตมเ้ยติดไได้แล้มันโกนนะมัโกนเนาะเจเจไปโกนผ่ากลางได้พบุญไม่เนาะโดยผ่าเอาผ่าเอาผ่าโอยองผ่าคมดีเะคมอยดตมันมืนนะเฮ้ยพใช้เดียวอะไรไไม่ยังไไม่หมักเขียบมันบอะอย่่ไม่มัเขียบมนคิ้วแล้วคิ้ววไม่กไม่ คิวเนาะเอาไปใ่เอาไ้ตีหัวคนอันนี้เฮ้ยเอาถุงเป็นนัวดูโนบุรีีอย่งเลยเนาะอถาเปลือกเนี่ยออว่ามันคิวเลย่อย่างรอนถุงเป็นนัวโ่าเคสันเป็ร้อนเลยรอนเลยนะงเป็นนัวนะใส่ฮึมันยังเลาอยู่ดุ้บน นายอยู่รอกเจ้าก็จะเทลายบนนั้นดิลงลายได้อดีเลยนอนนางมาโดนเทเนาะฝรั่งที่โอ้เจ้าคนนีอยากได้ยรคอยได้สิ้นมีอยู่ในใจโอ้ยขึ้นมาอันเดียร์ยังคอยเป็นเพียงเดียวเนยยังรันว่นันมาเอาพักไม้คอยได้อันเพิ่นเห็ดปซอยได้นะเพิ่นเห็ดนั่นด้วยยังเพลงมักเล่นนะ

มึงเคยอันอาไมายีอันนี้ก่อนมายีอันนี้ก่อนเลยผ่าสื่อมาพันบาทเดียวเดี๋ยวไม่ฟื้ั้งแ้เนาะอ้อเอามาตออีงาไรเนี่ยเขาทางเขาปรเดี๋ยวจบได้ปะบเนี่ยไม่ได้ถอดหน้ลยปากปากปากโอน้าอ พอหมอเนาะฮะ่อชา่นอาหันกเพียเสดีมขมนึงเน่แต่คนนี่ต้องใส่กระขวดนใส่กระขวดมันชิววซ่ลาบซีดลาบซีดว่าขนนมันชิวลาบซีด อันนี้ปนซีนเนาะปนซีนนี่าบใสขวด้ดียวใส่เเลยพักคิดข่าวก่อนเนาะจังอาบเนาะเขาเขาอาบได้ก่อนนี่่อน่ยได้น่อีราคาได้บกไรอบบอ้ย่งลจงมิดเลยโอ้ยนายู่อยู่งไปพอีใส่ผักใส่ได้นะ

ใช้บอเนวจะสีมือเ่าน่อมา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 ขเฮ้ตุมนัวนี้ยุ่มมัโตอยู่บอให้ซื้อกาจองวะอ๋อทีพี่เฮ้ยมาเพิ่งนี่าลุงเพิมเรากำลังกินใส่ขอสีหันใสเออกินนี่อยหันใ้แล้วานแบบไม่น้อยเด็กก็ลงนี่ก็คุยกิดมาดดน้อยอาเนาะเยๆหน่อยนึงเนาะบื่อเนะได้นี่นะเด่ปปากะมีได้เฮ้ยมันบอมันบอก ชิมมึงดูปยดเนี่ยเปิด้วแล้กองปลากันมาขวว่ายำก้ขวยำเราจะได้ใช่นะยำบ่ยขวใช้ไข่ก็ได้ว่าเราเคย่ไปเนาะปองปลาอเข้าอนโอ้ยเป็นวัดโอ้ยอันเป็นวัดนี่พอเช้าจักเถอะ เอนนัได้่ปนั่ดึกได้ปะนั่ดึกได้อ๋ดึกเลได้นัดึกดเอาเลยกภูเขาเลยไปบอลกัไปดฮสวนก่นไปะไปสนอกนเนาะกเ็วแป๊บนึ่งหมอหมอามดิซ่พเอ๋่ยพันในพี่น้องอะไพี่ยด้น่ย โอ้ขัดลี้เนาะพี่จะคนอยากไรป่าได้อหมถ้าเอาตอนกินซะฮน้ำแตกตรงนี้เ้ยมันนี่โอ้ยพี่ตรงไหนน้ำเพี้ยเนาะน้ำเพี้ยเลยโอ้ยน้องกินแห้งในเน่าบ่าเนี่ยโอ้มาแรงมาเลยปลามาแรงมาเลยป่ามันเตกโคตรมากปลานี่ยมาน้ำกีเพี้ยเลยอ่าทั้งนะปลาปองเว้ยนะปองปองเปิดจะบอกอดีตคุก ย่ำหมดเลยอันก็ได้ออกเนาะเพิ่มอีกเนาะอันก็ได้ออกหลายโตได้ได้ออย่างไรได้จังใสยกันโอ้ยพักนี้ก็ใจาได้เพราะลงมือได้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 ช็อตตอนตอนนี้น้อยแน่อันนี้แล้วไผ่หยั่งมันจะเบ่ง่ายจะเปิดจะป้องเลยไหมสามอีกบ่พอแล้ว

tìm hiểu mọi người đi. Ừ. cái <coughs> <coughs> <left paper. coughs> này nó. Tất bò mọi người đi. đi. Tìm kiếm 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 đi. này kiếm đi. Tìm kiếm đi. Tìm kiếm đi. Tìm kiếm đi. มีปะยังที่ขวบว่นี่นะยังเลยใช้ช้ลูกได้เนาะพอนเอาบ่คือเรีนเลยขวบว่านี่นะขวบนี่เนาะมันลายกินลายคนพี่น้องก็ต้องเพื่อปลาปองน้ำอาอ่ันนี้เละบุญที่มึงนี่ขอใช้เครื่องครบรียบร้อยแล้บ่ อันนี้ป่นป่นซีนป่นซีนก็คือป่นซีนนะใช่อาจารย์ให้ตักคำใหญ่หมอบ่บอกคำน้อยๆกันเยอะคำใหญ่เบิร์ดได้เอาแบบคำใหญ่พูดอันนี้มันใหญ่พูดบ่เอาแบบน้อยๆเนาะน้อยๆเอาน้อยๆแซ่อออให้าจารย์ชิมหน่อยปั๊บมากิ๊บ

อืส่าเน่เออสองเชียงกับสาเชียงมันกัสชูไม่ได้แล้วโบโมเลรสชาติอดอกนั่นเลเอาน้ำปลามาใชียงดไมาเยปลยมนปลาินปลาไเนาะบอกเขามันต้องหลายคนตัดชินเนนี่นะบอกได้เนี่ย กางละนึงเป็นของเจ้าอยู่อาจารย์สิอ่บักป้าคําเดียวกันอือทั่วนีลางตอยู่ลางๆๆลางอยู่กันลางพอดีเฮาดิอ้าวพี่น้องเ้ยนี่เฮาเฮากินจัดแน่เฮาน่ะปนซนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เฮ็ดให้หมู่วางอาจารย์กินเนาะพี่น้องแซ่บพี่น้องกับยาวกันกพงกันเพี่อ่ามัน

con thì... ừ, thì... à, <laughs> đi mất đi lấy nó của lại đây đây mất giảm đây mất đi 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 mất

กินเรียบร้อยเนาะบดส่วนบส่วนบดส่วนพี่น้องเ้ยอนนี่ปเ่าอนเข่าพี่น้องเอ้ยเกินสมบาทเลยลังสวยเราเลยอันนี้มาเด้ไหมเชียงมาบานซีดเนาะมีกินกินเพองละน้องนน้น้องน้องนนน้องนนาะเนาะน้นนนเน้ออนน้นน้องนงนนนนนนาะนน้องนอ้เนาะเอ้นาน้อนงนนานนเนาะเนาะอน มากินข้าวพี่น้องเลยเนาะไปจาดคอยลากเลยเด้อเจอกันไม่สบายดีพี่น้องเลยเนาะอันนี้เอาระวางเป็นช็อตเป็นช็อตพี่น้องเลยเนาะเออเดี๋ยวแรงเดี๋ยวอันพูดคุยเรื่องบ้านเด้ออ่าเดี๋ยวมาเนี๊กินข้าวกินน้ำไอิ่มท้องอิ่มใส่ก่อนเนาะอ่าเพราะว่าไปหาเจ้าของบ้านเพิ่งก่อนเนาะลุงเนาะอ่าไปไปไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อไปไป